ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ วัดใหญ่ชัยมงคล เรื่องที่ผมจะนำเสนอให้ท่านได้รับฟังต่อไปนี้นั้นเป็นเรื่องจริง ที่นับได้ว่าอัศจรรย์มาก เป็นเรื่องซึ่งเข้าขั้นเหลือเชื่อไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็ต่อให้นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งนักเก่งหนามาพิสูจน์ก็คงจะต้องหมดภูมิรู้ที่จะพิสูจน์ออกมาได้แน่ๆเพราะว่าเรื่องนี้ มันเป็นความมหัศจรรย์ของกฎแห่งกรรมอย่างหนึ่งซึ่งจะพรรณนารายละเอียดเอาไว้ณบัดนี้ คำว่าทรัพย์แผ่นดิน นี่หมายถึงแร่ธาตุที่มีค่ามีราคาสูงคือทองคำ เงิน หรือว่าอัญมณีต่างๆอย่างเช่นเพชรพลอยมรกตหยกเป็นต้น รวมทั้งน้ำมันดิบ แก๊สธรรมชาติก็นับว่าเป็นทรัพย์แผ่นดินเหมือนกัน สิ่งมีค่าเหล่านี้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เกิดขึ้นแล้วก็ซุกซ่อนอยู่ในหินอยู่ในใต้ดินมานานแสนนาน เพื่อรอคอยเวลาที่วาสนาบุญบารมีของบ้านเมือง จะถึงการรุ่งโรจน์ จึงจะได้รับผลประโยชน์จากทรัพย์แผ่นดินอันล้ำค่าเหล่านี้ มาทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์ให้ร่มเย็นเป็นสุข ทรัพย์แผ่นดินที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมซึ่งเห็นกันได้ง่ายๆก็คือแก๊สธรรมชาติและน้ำมันดิบ ประเทศของเราก็เพิ่งจะขุดขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ได้ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง หรือถ้าหากว่าเรารู้แหล่งทองคำว่ามีมากขนาดทำเหมืองทองคำได้ บ้านเมืองก็จะได้รับผลประโยชน์จากการเก็บภาษีอากรมาบำรุงประเทศชาติบ้านเมืองอีกไม่น้อย ทรัพย์แผ่นดินบางอย่างเช่นพลอย ซึ่งมีการขุดหากันอยู่ทั่วไปอย่างเช่น บ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด เป็นอัญมณีที่มีค่า แล้วก็เป็นประโยชน์แก่คนบางคนที่มีวาสนาบารมีจะได้ครอบครองเท่านั้น ลองคิดดูเถอะครับ คนที่ไปขุดหาพลอยนับหมื่นหมื่นคน จะมีสักกี่คนที่ขุดได้พลอยเม็ดใหญ่มีค่าราคาแพงนับแสนนับล้านบาท เห็นมีแต่ขุดพลอยขึ้นมาขายได้เงินพอที่จะพอกินพอใช้ดำรงชีพไปวันๆเท่านั้น พูดถึงเรื่องทรัพย์แผ่นดินท่านคงจะเคยรับฟังถึงเรื่องพะเนียงทอง หรือว่าทองคำพุ่งมาจากพื้นดินมาบ้าง คนโบราณมักจะพูดกันถึงเรื่องทองลุกหรือว่าทองพุ่งสืบต่อกันมาไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้ว ลักษณะของทองลุกนี้มาจากคำบอกเล่าของทุกคนดูเหมือนว่าจะตรงกันหมด คือคนที่พบเห็นจะพบอย่างกระทันหัน คือว่าอยู่ดีๆก็จะมีสะเก็ดไฟ พุ่งลุกขึ้นมาจากพื้นดินตรงหน้า ลักษณะของไฟจะเหมือนกับไฟพะเนียงหรือว่าดอกไม้ไฟที่ถูกจุดขึ้น สะเก็ดไฟที่พวยพุ่งขึ้นมานั้นว่ากันว่าเป็นทองคำบริสุทธิ์ที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน คนโบราณโบราณกล่าวว่า ถ้าหากว่าใครมีวาสนาพบเห็นทองลุกเป็นไฟพะเนียง ถ้าหากว่านุ่งผ้าขาวม้าก็ให้รีบถอดผ้าขาวม้าโยนไปที่ไฟพะเนียงผุดขึ้นมา ประกายสะเก็ดไฟที่ตกอยู่บนผ้าขาวม้าก็จะค้างอยู่ และนั่นก็คือสะเก็ดทองคำ สำหรับส่วนที่ตกลงบนพื้นดินก็จะชำแรกแทรกหายไปใต้แผ่นดินเช่นเดิม ถ้าหากว่าผู้พบเห็นทองลุกเป็นผู้หญิง ท่านก็ให้ถอดผ้าถุงที่นุ่งโยนออกไปขวางทางที่สะเก็ดทองคำจะร่วงลงมาใส่ คำเล่าเขาว่าหรือว่าคำเล่าขานสืบต่อๆกันมา มีเนื้อหาดังที่กล่าวมาแล้ว โดยที่ไม่มีใครยืนยันว่าได้พบทองลุกจริงๆหรือว่าได้ทองลุกทองผุดมาเป็นกรรมสิทธิ์จริงอย่างที่มีหลักฐานพยานยืนยันครบถ้วน แต่บุคคลท่านหนึ่งซึ่งได้พบเห็นทองลุกมาแล้วและท่านก็สามารถจะยืนยันได้ ท่านผู้นี้ก็คือแม่ชีสมจิตควรเลี้ยงแห่งวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม่ชีสมจิตบวชชีตั้งแต่อยู่ในวัยรุ่นตราบจนปัจจุบันนี้ ท่านได้ผ่านการปฏิบัติสมถะวิปัสสนากรรมฐานอย่างหนัก เป็นแม่ชีอาวุโส ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสมบูรณ์ครบถ้วนอีกท่านหนึ่ง ก่อนที่จะเกิดเหตุมหัศจรรย์ทองลุกที่วัดใหญ่ชัยมงคลขณะนั้นหลวงพ่อใหญ่หรือว่าท่านพระครูภาวนารังสี เปลื้อง วิสัทโถ กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์วัดใหญ่ชัยมงคลซึ่งเป็นวัดร้างมานานเพื่อให้เป็นศาสนสถานอันเป็นที่พึ่งของพุทธบริษัททั่วไปอีกครั้งหนึ่ง หลวงพ่อใหญ่พระเณรและแม่ชีทุกคน ต้องลงมือทำงานในการบูรณะวัดอย่างหนักเนื่องจากขาดปัจจัยอย่างมาก หากไม่ทุ่มแรงกายแรงใจช่วยกันก็ยากจะสำเร็จในเร็ววัน วัดใหญ่ชัยมงคลตั้งอยู่ในที่กันดารน้ำ อาศัยน้ำฝนใส่ตุ่มกักตุนเอาไว้ใช้ดื่มเอาไว้ใช้อย่างกระเบียดกระเสียน ต่อมาได้ขุดสระขึ้นที่ด้านข้างของวัด พอบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องน้ำดื่มน้ำใช้ลงไปได้บ้าง ในสระนี้มีปลาอยู่ชุกชุม ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงมักจะแอบมาทอดแหสุ่มปลาในตอนกลางคืน ซึ่งก็เท่ากับขโมยปลาวัดโดยตรง หลวงพ่อใหญ่บอกกล่าวด้วยวาจาฝากไปถึงผู้ที่ชอบขโมยปลาวัด ขอร้องอย่ามาทำบาปสร้างกรรมในเขตอภัยทานอีกเลย และอีกอย่างหนึ่งพื้นดินใต้สระก็เป็นโคลนตม เมื่อพวกขโมยปลาทอดแหหรือว่าสุ่มปลาก็เท่ากับลงไปเหยียบย่ำให้โคลนตมมันฟุ้งขึ้นมา ตอนเช้าน้ำในสระก็ขุ่น แล้วก็เหม็นกลิ่นโคลนจนใช้ไม่ได้ สร้างความเดือดร้อนแก่พระเณรและก็แม่ชีอีกทางหนึ่ง แต่คนไม่กลัวบาปก็ไม่ยอมเลิกรา หลวงพ่อใหญ่อุตส่าห์เขียนป้ายขอร้อง ไม่ให้มาขโมยปลาของวัดแล้วก็ปักเอาไว้ก็ไม่ได้ผลอีก ดึกสงัดเมื่อไหร่ก็จะมีคนแอบมาลักขโมยปลาในสระเหมือนเดิม หลวงพ่อใหญ่จึงให้พระเณรผลัดเปลี่ยนกันเป็นเวรยามคอยดูแลสระน้ำในเวลากลางคืน ทว่าพระเณรทุกรูปทำงานกันอย่างหนักในตอนกลางวันเพื่อบูรณะองค์พระเจดีย์ และก็ซ่อมแซมเสนาสนะที่ผุพังทรุดโทรมแทบจะไม่มีเวลาได้พัก ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทำให้พระเณรอยู่เวรยามดึกดื่นค่อนคืนไม่ไหว จึงดูแลบ้างไม่ดูแลบ้าง เจ้าพวกหัวขโมยก็ได้โอกาสลักลอบเข้ามารังควานปลาวัดอยู่เรื่อยๆอันที่จริงแล้วหลวงพ่อใหญ่และก็พระเณรแม่ชีก็ไม่ได้หวงแหนปลาในสระแม้แต่น้อย เพียงแต่ไม่อยากจะให้คนประพฤติชั่วผิดศีล สร้างอกุศลกรรมแก่ตัวเองให้หนักหนาสาหัสยิ่งกว่าที่ได้เคยก่อกรรมเอาไว้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนประพฤติชั่วกลุ่มนี้ได้สร้างความเดือดร้อนสร้างความทุกข์ให้แก่พระเณรแม่ชีอย่างสาหัส เนื่องจากทำให้น้ำในสระขุ่นสกปรกจากโคลนตม ตักขึ้นมาแล้วก็ใช้สันส้มแกว่งก็ยังไม่ใส ซ้ำยังเหม็นโคลน ขนาดต้มแล้วก็บริโภคไม่ได้อีก แม่ชีสมจิตจึงปรึกษากับเพื่อนแม่ชีอีกคนหนึ่งว่า จะช่วยพระเณรทำหน้าที่เป็นเวรยามแทน เนื่องจากท่านเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานในตอนกลางวันมาแล้วจะให้ท่านต้องมานั่งเฝ้าคอยไล่พวกหัวขโมยในตอนกลางคืนอีก เป็นการสร้างความลำบากเกินกำลังของท่าน ตกลงกันดังนี้แล้ว แม่ชีสมจิตและก็เพื่อนแม่ชีก็ได้หาผ้าสีดำมาคลุมศีรษะ แล้วก็ทับชุดแม่ชีสีขาวอีกชั้นหนึ่ง อำพรางไม่ให้พวกหัวขโมยรู้ว่าเป็นแม่ชี เพราะถ้ารู้ว่าเป็นแม่ชีก็จะไม่มีใครที่กลัวเกรง คืนนั้น เวลาดึกสงัด แม่ชีสมจิตกับแม่ชีอีกคนหนึ่งก็ออกไปซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้ข้างๆสระด้านที่ติดกับวัด โดยแยกกันอยู่คนละพุ่มไม้ เตรียมเอาเศษอิฐหักๆไปกองเอาไว้หลายก้อน ตกลงกันว่า ถ้าพวกขโมยมาแอบทอดแหเอาปลาอีกก็จะใช้ก้อนอิฐขว้างออกไป พวกนั้นคิดว่าเป็นพระเณรมาซุ่มคอยจับผิดก็คงจะรีบหลบหนีไป แม่ชีสมจิตกับเพื่อนแม่ชีซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้รอคอยพวกแอบมาขโมยปลาวัดอย่างเงียบๆเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ ประมาณตีหนึ่งกว่าๆทันใดนั้น แม่ชีสมจิตก็ได้ยินเสียงดังคึกคึกคึกคล้ายกับเสียงขบวนรถไฟกำลังแล่นผ่านไปบนรางดังแว่วมาแต่ไกล ทำให้แม่ชีสมจิตเกิดความสงสัย เพราะว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนี้อยู่ห่างไกลจากทางรถไฟมากนัก ตามปกติแล้วจะไม่ได้ยินเสียงรถไฟแล่นไปมา เสียงคึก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 ดังกล่าวนั้นไม่ได้ดังขึ้นมาแล้วก็เงียบหายไป แต่เสียงประหลาดนั้นกลับดังใกล้เข้ามาคล้ายกับจะมุ่งมายังเขตวัด ขณะนั้นแม่ชีสมจิต นั่งหันหลังให้กับวัดเพราะว่ากำลังจ้องมองไปยังสระน้ำคราวนี้ เสียงประหลาดดังขึ้นถนัดหู แล้วก็ดังมาจากทิศทางเบื้องหลัง ซึ่งเป็นที่ตั้งขององค์พระเจดีย์ใหญ่ แม่ชีสมจิตจึงหันกลับไปดู และเมื่อเห็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าองค์พระเจดีย์องค์ใหญ่ แม่ชีสมจิตถึงกับเบิ่งตาค้างตะลึงงัน เนื้อตัวชาไปหมดณที่นั้น ตรงพื้นลานอิฐถัดจากฐานองค์พระเจดีย์ มีไฟพเนียงพวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน มีลักษณะไม่ผิดกับดอกไม้ไฟขนาดใหญ่กำลังถูกจุด พ่นสะเก็ดลูกไฟสูงขึ้นไปเกือบถึงคอระฆังเจดีย์ด้านบน สะเก็ดลูกไฟเจิดจ้าสว่างไสว เมื่อพุ่งขึ้นไปจนสุดพลังแล้วก็โปรยปลายลงมางดงามเหลือที่จะกล่าว พร้อมกันนั้น ก็ได้มีเสียงคึกคึกคึกดังอยู่ตลอดเวลา แม่ชีสมจิตหายตะลึงแล้วก็เกิดความกลัววูบขึ้นมา รีบวิ่งไปหาเพื่อนแม่ชีด้วยกันที่อยู่อีกพุ่มไม้หนึ่ง แต่ไม่มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นเสียแล้ว แม่ชีสมจิตจึงวิ่งกลับไปยังกุฏิแม่ชีผู้เป็นเพื่อน ไปถึงเห็นประตูปิดเงียบก็เคาะเรียก แม่ชีเพื่อนก็เปิดประตูออกมา หน้าตาแสดงถึงความตื่นตระหนกอยู่ แม่ชีสมจิตถามว่าทำไมถึงหนีมาก่อนเพื่อนตอบว่า ฉันอยู่ไม่ไหว เห็นไฟพเนียงลุกคึกคึกคึกแล้วก็เห็นเธอยังเฉยๆฉันก็เลยหนีกลับมากุฏิก่อน คืนนั้นแม่ชีสมจิตกับแม่ชีเพื่อนนั่งคุยกันถึงเรื่องไฟพเนียง ซึ่งเชื่อว่าต้องเป็นทรัพย์แผ่นดินคือทองลุกอย่างแน่นอนแทบจะไม่เป็นอันหลับอันนอน เช้ามืด ทั้งสองได้ไปตรวจดูจุดที่เกิดไฟพเนียงพวยพุ่งขึ้นมา ก็ยิ่งมั่นใจได้เลยว่าเป็นทองลุก เพราะถ้าหากว่าเป็นดอกไม้ไฟที่ใครมาจุดเล่นย่อมจะมีเถ้าของสะเก็ดไฟโปรยปลายตกอยู่บนพื้นเป็นหลักฐาน แต่ณบริเวณนั้น ไม่ปรากฏร่องรอยสิ่งใดที่บ่งบอกว่ามีการจุดดอกไม้ไฟเลยแม้แต่น้อย แม่ชีสมจิตยืนยันว่า ไฟพเนียงที่ได้พบเห็นพร้อมกับเพื่อนแม่ชีนั้นจะต้องเป็นทองลุกหรือว่าทรัพย์แผ่นดินอย่างไม่ต้องสงสัย เรื่องอัศจรรย์ที่แม่ชีสมจิตผู้ทรงศีลได้มีประสบการณ์เห็นทรัพย์แผ่นดินปรากฏเช่นนี้ ท่านได้นำเรื่องประหลาดล้ำดังกล่าวไปเล่าให้หลวงพ่อใหญ่คือพระครูภาวนารังสีฟัง หลวงพ่อใหญ่นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดสั้นๆว่า ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก ทรัพย์แผ่นดินแล้วก็ทรัพย์ของเขาอยู่ในบริเวณวัดนี่แหละ เขาคอยรักษาอยู่ ปู่โสมที่เฝ้าทรัพย์มีชื่อว่ากวงดำ หากไม่มีใครไปแตะต้องทรัพย์แผ่นดินเขาก็จะไม่ทำอะไรใคร เรื่องทรัพย์แผ่นดินที่ปรากฏ และหลวงพ่อใหญ่ท่านได้กล่าวถึงทรัพย์แผ่นดินและทรัพย์ของปู่โสมนั้น ย่อมแสดงว่า ทรัพย์แผ่นดินมีจริงๆสำหรับเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์นี้ได้มีญาติผู้ใหญ่ของพระกรรมฐานองค์หนึ่งที่จำพรรษาอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลซึ่งเป็นตาบะขาวและเป็นนักปฏิบัติที่เคร่งคนหนึ่ง ได้มาเยี่ยมเยือนพระภิกษุรูปนี้ แล้วปรารถนาว่าจะอยู่ปฏิบัติภาวนาที่วัดใหญ่ชัยมงคลหลายๆวัน เนื่องจากเป็นสถานที่สงบวิเวกน่าพอใจ คืนนั้น ตาพระขาวที่นั่งภาวนาอยู่ตรงลานกว้างหน้าองค์พระเจดีย์คนเดียว บำเพ็ญภาวนาตลอดคืน ตราบกระทั่งได้อรุณ ตาพระขาวก็กลับไปกุฏิ ที่พระกรรมฐานจำวัด รีบร้อนเก็บของและบอกว่าจะเดินทางกลับ พระผู้เป็นญาติถามด้วยความสงสัยว่า เหตุใดจึงได้รีบร้อนจะกลับสิล่ะ เห็นบอกว่าจะอยู่หลายๆวันไม่ใช่เหรอ ตาประขาวอธิบายว่า เมื่อคืนนั่งภาวนาเห็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์มาปรากฏร่างให้เห็น เป็นชายรูปร่างใหญ่มหึมาสูงท่วมคอระฆังองค์พระเจดีย์ แต่งกายด้วยชุดดำ ผิวกายดำมาเมื่อมในตาแดงก่ำมีประกายประสงค์ร้ายแผ่เมตตาให้ก็ยังไม่หายไป เดินวนเวียนไปมาอยู่อย่างนั้นจนได้อรุณถึงได้หายไป เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็อยู่ไม่ได้แล้ว ครับ นี่คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นณวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นการยืนยันว่าทรัพย์แผ่นดินมีจริงๆและปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็มีจริงๆเช่นกัน ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ นับเป็นผู้มีกรรมที่น่าเวทนาเพราะว่าครั้งหนึ่งเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเช่นเราท่านนี่แหละ หากจิตมีโลภะเกิดความห่วงใยหวงแหนในทรัพย์สมบัติของตนอย่างเหนียวแน่น ไม่ยอมคิดว่าทรัพย์นั้นมิใช่เป็นสิ่งที่มีค่าล้ำเลิศเพราะว่ามันเสื่อมสลายหมดไปได้ หรือว่าหากยังมีอยู่ ก็ไม่อาจจะเป็นเจ้าของตลอดกาลได้ ตายไปแล้วเอาทรัพย์ติดตัวไปเท่าเมล็ดงาก็ไม่ได้ คนที่มีความโลภเกาะติดจิตนั่นเขาไม่คิดเช่นนี้ คิดอยู่อย่างเดียวว่าทรัพย์ทุกบาททุกสตางค์เป็นสมบัติของข้า ข้าไม่ให้ใคร ใครจะเอาไปไม่ได้ สมัยโบราณคนที่มีทรัพย์สินเงินทองนิยมเอาสมบัติไปใส่ปิดผนึกเอาไว้แล้วก็ฝังไว้ใต้ดินเพราะว่ามันเป็นวิธีการรักษาสมบัติที่ปลอดภัยที่สุด แล้วก็ยิ่งเป็นเวลาเกิดศึกสงคราม ใครมีเงินทองของมีค่าเท่าไหร่ จะเอาใส่ตุ่มใส่ไหฝังดินเอาไว้ในที่ลับทั้งหมด เหลือติดตัวแค่พอใช้จ่ายเท่านั้น ครั้งกรุงศรีอยุธยาแตก ถูกพม่าตีหักเข้ามายึดพระนครได้ อาณาประชาราษฎร์ก็แตกฉานซ่านเซ็นไปคนละทิศคนละทางเพื่อหนีภัยจากข้าศึกศัตรู คนที่ฝังสมบัติเอาไว้ใต้ดินไม่ทันได้ขุดขึ้นมาเอามาติดตัวไปด้วยก็เท่ากับทิ้งสมบัติเอาไว้เบื้องหลัง จะกลับมาเอาสมบัติของตนก็กลับไม่ได้ เพราะว่าต้องเตลิดเปิดเปิงระหกระเหินไปตามยถากรรม คนที่ปรงตกได้คิดว่าสมบัติเป็นของนอกกายนั้นไม่ตายก็หาใหม่ได้ เขาก็จะเลิกห่วงใยในสมบัติทั้งหลายที่ฝังดินเอาไว้ แต่คนที่ตัดใจไม่ขาดสลัดความห่วงความหวงแหนในสมบัติของตนไม่ได้ ย่อมเป็นทุกข์ เพราะความโลภอยู่เช่นนั้นตราบวันตาย ตายไปแล้วจิตวิญญาณก็ไม่ยอมไปไหน ย้อนกลับมาวนเวียนเฝ้าสมบัติของตน เพราะกระแสแห่งความโลภมันดึงดูดให้กลับมา จะเฝ้าอยู่ตรงนั้นนานเท่าใด ก็ย่อมแล้วแต่พลังแห่งกรรมของแต่ละคน ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ